สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เจ๊ไม่อยู่หลังนี้วิวดีดี มัน match มาก เขียวดำขาว ลูกค้าคะหลังนี้3คูณ6 2ชั้นนะคะ3คูณ6 2ชั้นได้หลังคาด้วยตัวนี้ มีห้องน้ำยื่นออกไปใต้บันได240,000จบที่240,000ขาวทั้งหลังเลยค่ะลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเจ๊จะลงไป รอเจ๊แป๊บนึง มีมุ้งลวด หน้าต่างมีมุ้งลวด ประตูมีมุ้งลวดนะคะ ประตูเมตร60คูณ2เมตร หน้าต่างเมตร10คูณเมตร20หลังนี้ค่ะกระเบื้องให้ชั้นล่าง พร้อมห้องน้ำพร้อมสุขภัณฑ์พร้อมเข้าอยู่พร้อมระบบทุกอย่าง หลังนี้เน้นที่สวนเน้นโฮมสเตย์เน้น ทุกอย่างเลยเข้าพักเข้า เป็นห้องเช่าเป็นอะไรได้หมด ดูเป็นเห็นไอเดียค่ะ งบอยู่ที่จบอยู่ที่240,000 240,000ไม่รวมขนส่งและราคาลูกค้าต้องทำรอ สวยมากเลยค่ะ หลังนี้มีเจ้าของแล้ว แล้วลูกค้าคะไม่ได้จบแค่ product นี้นะคะ ลูกค้าออเดอร์อีกหลังแล้วค่ะ เดือนนี้เจ๊ทำให้อีกหลังนะคะ เป็นสองหลัง เจ๊ไม่คิดว่ามันจะโอเค เน้นฟังก์ชัน entertain ไม่ใช่ที่พักอาศัยค่ะ พักผ่อนค่ะ ตั้งไว้ที่สวน ก็ได้ค่ะ ชานทะเลก็ได้ใดๆนะคะไปเจ๊ปาดมา มาตามเจ๊มา ปูกระเบื้องให้ ภายในยังไม่จบ100%นะคะ ลูกค้าค่ะ น้องฟิวจ๋าตามเจ๊มาไปอยู่ เดินอ้อมไปทางเข้าด้านหน้า ให้หลาย ๆ ท่านเห็น ได้หลาย option มาก ได้หลาย option มาก2 นาทีแล้ว โอ้ย2 นาทีแล้วเจ๊จะเอาสามมามามาปาดเข้ามารวบรัดตัดตอนหน่อยถ้างั้นอ่ะ พร้อมระบบไฟ พร้อมทุกอย่าง ยังไม่ถึง100%นะคะ ลูกค้าค่ะ มา มาทีนี้ เจ๊นำทาง ลูกค้าขาปาดเร็วๆค่ะ ปาดเร็วๆ รวบรัดตัดตอนนิดนึง สุขภัณฑ์ของ American Standard ปูกระเบื้องสเปคนี้เลย product นี้เลยให้เห็นปึ๊บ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 พัดลมระบายอากาศให้ พร้อมระบบไฟพร้อมเข้าอยู่ กั้นห้องให้เสร็จสรรพ3คูณ3ลูกค้าค่ะ สวยงามค่ะ ตามท้องเรื่อง เอาไปพิจารณาเป็น option ให้มูเจ้านะคะ TZ Event ค่ะ แข็งแรงทนทานใช้งานได้เต็มอัตรานะคะ ตรงปกตรงตามสเปคตาม product ที่ได้ตกลงกันไว้แน่นอน สั่งงานกับเราชัดเจนทุกอย่างค่ะ ให้ TZ Event เจติกบังซา ยินดีรับใช้ครับผม